สวัสดีครับ
ครับวันนี้เราสองคนเอกชาญนะครับ
วันนี้เขาอยู่ในงานเลยครับ
Green Technology 2023 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูกันว่าในงานนี้เขามีอะไรกันบ้าง ส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปที่รถ EV นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นบูธของ EV มี
ไปไหนดีครับ
เราไปทางซ้ายเลยครับ
ทางซ้ายนะ
ครับ ทางซ้ายนี่ของ GWM นะครับ ก็จะมีรถรุ่นใหม่ๆมา Haval Aura
เรียกว่ามอเตอร์นะครับ
07 ตัวนี้เป็นตัวใหม่ถูกไหมครับ
โอ้โห
Aura 07 ตัวนี้
สวยนะครับเนี่ย เราจะได้เข้าไปนั่งไหมครับ
เดี๋ยวเราจะพาชมกันทุกยี่ห้อกันก่อนนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรมาให้เราดูกันบ้าง
เหมือนออร่าแบบ
อันนี้สีอะไรครับคุณชาญแบบนี้
สีม่วงๆ
เทาๆเนอะม่วงๆเทาๆ
เหมือนออร่าขยายใหญ่
โน่นสีม่วงจะอยู่ด้านหลังโน่นครับ สีม่วงไปแล้วเข้าไปดูสีม่วงกัน
เอาไปดูดีกว่า
นี่สีขาวนะครับ
อันนี้คันเล็กครับไม่ใช่
แต่ไ
อันนี้กู๊ดแคทครับ
ฟเขาจะเหมือนกันแทบทุกรุ่นเลยสังเกตไหมครับ
ใช่ครับ
นี่สีม่วง สีม่วงจะสวยเลย
อันนี้ก็โอ้แต่ว่าไม่มีขอบนะขอบกระจกเนาะ
กระจกก็เป็นดีไซน์ที่หรูหราสปอร์ตหรูหรานะครับ
ดูสปอร์ตหน่อย ใช่ใช่
ตัวนี้คืออะไรครับ
แทง500ครับ เดี๋ยวไปส่องเขาดูหน่อยนะโหข้างในสีฟ้าเนาะ
สวยงาม
เปิดได้ไหมครับเดี๋ยวเปิดหน่อยดิ
นี่
โอ้โห
โอ้โหเบาะสวยพวงมาลัยสวย
ดูข้างในดิฮะโคตรหรูอ่ะ
ดูนะครับคอนโซลหน้า แม้กระทั่งพื้นหรือด้านข้างของเบาะนะครับ ดูสี
ขอจับหน่อยโหยัง
นี่นะครับ ประตูนุ่มมาก
โอ้โห ยังหรูอ่ะผม
ราคาเท่าไหร่ครับคันนี้
จำไม่ได้ดูราคาเนี่ย
นี่ครับ 2,269,000 บาท
สมราคาครับกินน้ำมันน่าดูนะฮะ
นี่คุณชันมาดูด้าน
เดี๋ยวดูหลังหน่อย
หลังกันเนาะ
โห
ดูเบาะสิครับ ดูที่พิงเบาะครับ ที่พิงพนักเบาะสวยมาก อุปกรณ์ครบครัน แล้วก็ห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ
นี่มีม่านด้วย
สังเกตว่าจับไปนี่แบบนุ่มมือ ด้านหลังเป็นไงครับคุณชาญ
หลังอันนี้เหรอไป อะไรนะครับ โอ้ประตู
ดูกว้างเนาะไฟก็ดีไซน์สวยงาม
ใหญ่มากเลย
ไปดูกระจังหน้ากันครับ
โอ้จอโคตรใหญ่นะจอข้างใน ยางขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ล้อใหญ่มาก เดี๋ยวผมดูให้
ดูสเปคหน่อยครับ
R 20 20ครับ
20นะครับ
20 นิ้วนะครับ ดูกระจังหน้า เงาวับนะครับ โครเมียมเงาวับ สวยดีนะครับ
ต้องเช็ดกันหน้าดูนะเนี่ยเงาขนาดนี้
สำหรับคนรักรถนะครับ
อ่ะมาคันนี้ดีกว่า
ตัวนี้สีสะดุดตาเลย
แทง 300
นะครับ
วัยรุ่นสุดๆนะฮะนี่
อันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่เป็นสปอร์ตแล้วก็ดูแข็งแรงเนาะ
ใช่ใช่
เราลองเปิดดูหน่อยคุณชาน
อ่ะเปิดเลยครับนะ เปิดครับ
ดูเป็นไงคันนี้
โอ้โห
ก็จะเป็นสีดำเนาะ
ใช่
แล้วก็ดูสปอร์ตอุปกรณ์ภายในนี่ ดูแปลกตาแล้วก็
เกียร์แบบเท่มากอ่ะ
สวยหรู
ผมชอบช่องแอร์นะเหมือนเบนซ์เลย
สวยเนาะน่าขับมากเลยอ่ะ
นะครับมาก
แล้วก็จะสังเกตว่าจอเขาก็จะเป็น2จอที่แบบว่าอยู่ระนาบเดียวกันนะครับเสมอกัน
ห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ
กว้างมาก คันนี้เบากว่าคันเมื่อกี้ครับ 1.7 ล้านเองครับนี่
1.7 ดูราคากัน
ราคาตรงนี้ 1.7 ล้าน เราดูด้านหลังกันนิดนึง
มาครับ เดี๋ยวจะดูประตูก่อน
ประตูเป็นไงครับ
ก็ดูดำๆดีนะ ไม่มีอะไรมาก วัสดุนิ่มหมดนะครับ
นี่ทีนี้ด้านหลังก็กว้างขวางแต่ว่าถ้าเทียบกับคันเมื่อกี้ก็อันนี้ก็จะดูเรียบๆหน่อย
ใช่ตามราคาก็ลดความหรูหราลงไปหน่อยนึง
เนาะ มีไฟด้วยนะครับเปลี่ยนสีได้นี่นะครับ
โอ้
ไฟเปลี่ยนสีได้ไม่ต้องไปแต่งนะครับ
โห เก็บรายละเอียดดีนะเนี่ยแต่นี่แข็งๆนะ
ใช่ ไฟเปลี่ยนสีได้อันนี้จะแข็งกว่าคันเมื่อกี้นิดนึง
แต่ข้างหน้ามันนิ่มนะเนี่ยข้างหน้านิ่ม
น่าจะเหมือนกัน
ไม่อันนี้นิ่มนะ
อ๋ออันนี้เป็น
เน้นแต่ข้างหน้านะครับข้างหลังไม่เน้น
คนละแบบกัน สำหรับคนขับก็จะได้รับสัมผัสที่นุ่มนวลมากกว่านะครับ
เปรียบพิเศษนะครับ 1.88
ด้านหน้าเป็นไงบ้างครับ
ข้างหน้าคล้ายๆกับรถยี่ห้อ J นะครับ
อ๋อแต่ว่าอันนี้จะเป็นสีดำนะไม่ได้เป็นโครเมียม ไฟเท่มาก
ไฟเท่มากนะครับ
ตัว300นะครับสวยนะครับต้องบอกเลยว่า น่าขับขี่เป็นอย่างมากคุณชาญ
นะครับที่ครับนี่บูธ Great Wall Motor ก็มาโชว์กันประมาณนี้เลยนะฮะ
หลายรุ่นหลายคันกันเลยนะครับแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลย
ผ่านไป
นี่มาดู BYD กันดีกว่าว่า BYD เขาเอาอะไรมากัน
BYD ก็จะมีตัว Atto 3 กับตัว Seal นะ
นี่ตัวที คุณนุ่นใช่ไหมนุ่นไงเราไปดูกันไหม
ที่เห็นอยู่ Atto ผ่านดีกว่านะเราดูบ่อยแล้ว
เราเคยดูแล้ว
ไปดู Seal ดีกว่า
ทุ กคนน่าจะเคยเห็นกันบ่อยแล้ว
เราจะดูรถหรือดูคนดีครับของไม่ใช่
ดูทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมครับว่าสีขาวนะครับ เราเห็นไฟมาแต่ไกลเลยนะครับไฟ สวยงามเราเข้าไปดูใกล้ๆกันครับ เป็นไงบ้าง
เขาให้ดูหรือเปล่าครับเนี่ย
ดูที่จับประตูมัน หรือเปล่าครับคุณ
ไม่ครับมันยื่นออกมาครับ
หลังสิครับ
เหมือนเบนซ์ยังไงไม่รู้นะ
นี้ ดูเรียบหรู แล้วก็ไฟ แสบตานะครับ
ราคา
คันนี้ 1,325,000 บาทนะครับ
ผมว่าราคาดีนะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ
เปิดดูนะครับว่าเปิดแล้วเป็นยังไงจอใหญ่นะครับคุณชาญ
ว้าว
จอใหญ่มาก
โคตรสวยอ่ะ
เกียร์เป็นยังไงครับมีไฟสีฟ้าๆสวยๆด้วย
เกียร์มันเล็กๆดีเนาะ
นี่นะครับ
โอ้โหดูจอกี่นิ้วน่า10 อัพอะฮะ
ใช่ ก็2จอนะครับ ดูเบาะดีไซน์เป็นไงบ้างครับคุณชาญโอ้
บอกแบบเหมือนรถสปอร์ตอะ ก็มีไฟเหมือนกันนะประตูเนี่ย
นี่ครับประตูนุ่มครับคุณชาลองสัมผัสดูนี่เป็นกำมะหยี่ตรงนี้ก็จะเป็นหนังแบบนุ่มๆแล้วก็มีไฟตรงนี้เหมือนกันเลยเห็นไหมครับ
โห ดูล้ำมากเลยอ่ะ
อันนี้เราจะไม่เห็นเส้นไฟเลยนะ
ใช่ อืม
เขาจะบิ้วไปอยู่ในนี้เลย
เออมันดูเนียนมากนะครับ ชอบอันเนี้ย ผมว่าอันเนี้ยนะอาคันทาร่าป่ะ
ถือว่า
<laughs> ดูเท่ดิดู
หรูหราเนาะเป็นดีไซน์
เดี๋ยวขอดูนี่หน่อย NFC
น่าใช้งาน
โอ้กระเป๋า กล่องนะ เห็นด้านหลังหน่อยครับ
ด้านหลังนี่ ด้านหลังก็กว้างขวางและดูจะนั่งสบายสำหรับผู้โดยสารนะครับนี่เบาะมันจะเทๆนิดนึงเอียงเอียงนิดนึงนั่งก็พิงก็จะสบายเลย
โอ้ นิ่มว่ะ ขึ้นไปนั่งหน่อยนะขึ้นไปนั่ง
นี่นะครับ
ขึ้นไปนั่งสิ
โอ้คือเบาะมันจะเทไปนั่งก็จะแบบว่า
นุ่มไหม
พิงได้สบายครับ
นุ่มไหม เดี๋ยวผมลองนั่งดูไปดิ
เดี๋ยวผมดูสำหรับคนตัวใหญ่ๆอย่างคุณชาญเป็นยังไงครับ
ขอนั่งหน่อยดิ โอ้
เป็นไงครับ
นุ่มดีนะครับ
ถือว่ากว้างขวางไหมครับ
ก็โอเคนะแต่หัวมันติดไปหน่อยนะหัวติดไปหน่อย
ด้านบนเป็นไง ติดไหม
หัวติด
อ๋อข้างบนอาจจะเตี้ยไปนิดนึงนะ
ดูหลังคาดูหลังคาก่อนโอ้โห นี่หลังคาดิ
อ๋อนี่ใช่ใสเลยนะครับ
กระจกหมดเลย โอ้โหโคตรเท่อะ
แต่ก็ถือว่าเบาะพิงนั่งสบายอยู่
ใช่ใช่
นะครับ
หลังคาสวยนะแบบ
สวยนะครับ ก็
ผมว่ารา
รุ่นนี้ก็เริ่มเห็นกันแล้วเนาะ
เออ
ใช้กันอยู่บนท้องถนนแล้วล่ะ
ราคาดีนะ
ไม่แพง
ไม่ถึง1.4 ล้านนี่แบบ
ข้างในดีไซน์ดูสวย
ดูคุ้มค่าถ้าเกิดว่าเทียบกับ Accord เนี่ยผมว่า
อันนี้
สบายๆเลย
ชื่ออันนี้คือ
ผมว่าดีกว่า Accord อีกนะแบบว่าถ้า
ภายในดู
เรื่องความประหยัด
ใช่ครับทีนี้คันต่อไปเป็นอะไรครับ
อันนี้อะไร Dolphin
ดอลฟินก็คงเห็นกันบ่อยแล้วเราให้ดูกันแบบว่าภายนอกแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปรุ่นไหนที่ยังไม่ค่อยได้เห็นเดี๋ยวเราให้ดูภายในกันสำหรับ
อ่า อ่า ดูผ่านๆนะครับ ไป บูธต่อไป
คลิปนี้นะครับ
จะมีวูหลิงใช่ไหมครับ
วูหลิง
วูหลิงเหรอครับ
เราลองไปดูกันครับว่าวันนี้เขามีอะไร
วูหลิง เอานี่มันวูหลิงรุ่นอะไรครับเนี่ย มันเพิ่งมาเหรอ
ไม่ใช่อันนี้คนละยี่ห้อ
อ๋อไม่ใช่
อันนี้ดีพอ
ไม่คันนู้นนะคันนู้นอะไร อ๋อดีพอ
ดีพอใช่อันนี้เขาก็จะมีแบบว่านวัตกรรมมาให้ดูด้วย
ใช่ไหม อ๋อ ดีพอนี่ก็สวยดีนะครับมัน
ใช่อันนี้เราก็ยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันวันนี้
ผมว่ามันคล้ายๆซิลไงก็ไม่รู้
คล้ายๆคล้ายๆเดี๋ยวลองไปดูกันนิดนึงครับว่าเนี่ยเขาเปิดโชว์ไว้
ข้างหน้าอย่างกับ รถสปอร์ตอะไฟนี่แบบโหดมากอะ
นี่ของจริงเขาจะมีแบบนี้ไหมคุณชาญไอตัวกั้นใสๆพลาสติกนี้ของจริงก็จะเป็นแบบนี้เลยไหม
ผมว่าก็เป็นน่าจะเป็นตัวขายแล้วเนี่ย
ก็คือแบบว่ามีปิดกันน้ำกันฝุ่นได้เลยนะเนี่ย
ใช่ ดูโอเคนะ
สีดูเงาสวยมากเลยนะ
โอ้โหดูไฟเลี้ยว ทำไมมันยื่นมาอย่างเงี้ย
ภายในก็หรูหรานะคุณชาญกระจกใสมากอันนี้
อ๋อพวงมาลัยซ้ายอยู่
พวงมาลัยซ้ายใช่
นี่เขาให้เปิดเปล่าวะเนี่ย
เปิดยังไงก่อนดีกว่า <laughs>
เปิดไปยังไงไม่รู้เหมือนกันครับ ตัวโชว์ครับเนี่ย
ก็คือเรามาดูด้านหลังกันครับ
นี่ข้างใน
ด้านหลังยังเป็นภาษาจีนอยู่นะครับคุณชาญดีปองอ๋อตัวนี้เขามาโชว์เป็นที่แรก
อ๋อ เอามาโชว์เฉย
คืออันเนี้ย ได้เห็นก่อนใครเลยนะครับก่อนที่จะเปิดตัวเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยหลายคนน่าจะยังไม่เคยเห็นกันนะครับ
อ่านว่าอะไรไม่รู้นะ
SL03 นะครับตัวนี้ ได้เห็นที่นี่เป็นที่แรกนะครับ
ไฟนี่ยาวอย่างนี้เลยนะแบบ
ก็ส่วนใหญ่สังเกตว่ารถไฟฟ้าไฟมันจะตลอดแนวเนาะ
ใช่
ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
หลังคาก็ลาดๆเหมือนเซอร์ซิลเลย
สีก็สวยดีนะดู
ผมว่ามันดูเหลี่ยมๆมันดูอวกาศเลยไม่รู้ว่า Back to the Future ไงไม่รู้
ดีไซน์ ล้อก็ใหญ่อยู่นะครับอันนี้
ล้อใหญ่สวยงาม
19ครับล้อ19
9นะ
ใช่
พวงมาลัยซ้ายนะครับรถมาจากจีน
จอใหญ่นะครับข้างในก็เรียกว่า
โอ้โหเดี๋ยวนี้เน้นจอแบบบิ๊กๆน่าจะมี 12 นิ้วอ่ะผมว่านะ
กว้างขวาง ต่อไปจอน่าจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแบบมือถือคุณชาย
อีกหน่อยไม่ต้องนั่งเบาะแล้วนั่งบนจอนะครับ
ใช่ นี่ก็ เป็นดีพอลนะครับที่มาเปิดตัว ให้ได้เห็นก่อนใครเลยก็วันนี้ให้ดูกัน ในภาพรวมของงานว่าเขาเอารถ EV อะไรมาโชว์กันบ้างในงาน Green Technology นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ดูคลิปต่อไปของเราก็ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปของเรากันเลยครับสวัสดีครับ
โอเค สวัสดีครับผม